สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งชิ้นที่หลายบ้านอาจจะยังไม่รู้จักนั่นก็คือ Carry Cot นั่นเอง มันคือตะกร้านะคะ ที่สามารถทำให้เด็กแรกเกิดนะ นอนราบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย ตัวนี้จะเหมาะมากๆสำหรับบ้านไหนที่เดินทางนะคะ พาลูกน้อยออกไปนอกบ้าน ไปใช้เวลาช้อปปิ้งกันเป็นระยะเวลาค่อนข้างนาน ตัวนี้จะช่วยให้เด็กแรกเกิดสามารถนอนได้สบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราเดินทางไปยังต่างจังหวัดไปนอนพักที่อื่นเนี่ย ตัวนี้เป็นเตียงขนาดย่อมๆให้กับน้องได้เนาะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถใช้เท่านี้เลย ให้น้องนอนในนี้นะคะ ด้านในมีพื้นที่ที่กว้างมากพอสำหรับสำหรับเด็กทารก แล้วก็ป้องกันการที่คุณพ่อคุณแม่หลับแล้วจะพลิกตัวมาทับน้องได้ ตัวนี้นอกจากการใช้งานเป็นตะกร้าที่คุณพ่อคุณแม่สามารถถือไปไหนมาไหนได้แล้วนะคะ สามารถเอามาใช้เป็น Travel System คู่กับรถเข็นได้ อย่างตัวข้างหน้าเราตรงนี้คือโครงของรถเข็นรุ่น Versatrax โดยที่ Versatrax เนี่ยจะมาพร้อมกับตัว อะแดปเตอร์ อ่า การวาง Carry Cot ลงบนรถเข็นจะต้องมี อะแดปเตอร์ ด้วยเนาะ นี่จะเป็นลักษณะของขาเสียบแบบนี้ ซึ่งการวางลูกค้าเพียงแค่เล็งให้ถูกนะคะ ให้ตรงแค่นั้นเองเราก็วางมันลงไปได้เลย นี่ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ กลายเป็น Travel System ที่เราสามารถเข็นรถเข็น พร้อมกับให้น้องนอนบน Carry Cot ได้เลยนะคะ นี่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้เนาะ อ่า แล้วก็สำหรับการเอา Carry Cot ออกทำได้ง่ายมากๆ กดตรงนี้นะคะ ทั้งสองข้าง กดเสร็จปุ๊บยกขึ้นได้เลย